ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญค่ะ ในวิดีโอในคลิปที่เราจะได้มีโอกาสนำมาเผยแพร่นะคะ เป็นโครงการเผยแพร่ความรู้โหราศาสตร์เพื่อการพยากรณ์ตามตำราท่านอาจารย์จรัญ พิกุลในปีพศสองพันห้าร้อย เป้าหมายเพื่อขยายวงการโหราศาสตร์พื้นฐานสู่สาธารณชนนะคะ ในงานวันนั้นเป็นการเสวนาโหราศาสตร์เพื่อการพยากรณ์ประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ หรือในปีคศสองศูนย์หนึ่งหก อาจารย์วรเชษฐ์ ตียเกษมท่านก็ บอกว่าให้ใช้หัวข้อการใช้โหราศาสตร์เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ในงานก็จะมีตำราหรือว่าเป็นหนังสือนะคะ เสวนาเพื่อการพยากรณ์ที่ประกอบงานในวันนั้นนะคะ ท่านที่สนใจสามารถสั่งหนังสือเล่มนี้ได้นะคะ จำหน่ายราคา สามร้อย บาท ติดต่อไปทางเพจสำนักพิมพ์บ้านแม่มดนะคะ สำหรับวิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนะคะ ก็ดิฉันในนาม ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์สากลและยูเรเนียนแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ได้มีโอกาสเปิด แนะนำสถาบันโหราศาสตร์สากลและยูเรเนียนแห่งประเทศไทยนะคะ โดยดิฉันได้รับเกียรติเป็นผู้อำนวยการ แล้วก็ท่านอาจารย์วรเชษฐ์ ตียเกษม ท่านเป็นประธานที่ปรึกษาของสถาบันนะคะ แล้วก็ดอกเตอร์จรัสโรจน์ บถดำริ ซึ่งท่านเป็นทายาทของท่านอาจารย์จรัญ พิกุล ท่านก็เป็นประธานเช่นกันนะคะ ดังนั้น ในบทบรรยายนอกจากที่ดิฉันได้มีการแนะนำสถาบันแล้วก็ยังได้รับเกียรตินะคะ ในการบรรยายโหราศาสตร์สากลสู่ยูเรเนียน โดยการเป็นการแนะนำไพ่โหราศาสตร์หรือเรียกว่าไพ่ยูเรคานะคะ เป็นวิชาไพ่ที่เป็นไพ่โหราศาสตร์ที่คิดค้นโดยอาจารย์วรเชษฐ์ ตียเกษม ซึ่งท่านได้แนวทางมาจากการสอนจากอาจารย์จรัญ พิกุลนะคะ ทั้งนี้ไพ่ยูเรกาได้เปิดตัวครั้งแรกใน ศาสตร์แห่งโหรด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปรับชมคลิปวิดีโอได้พร้อมกันเลยค่ะ
ก็ลำดับต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการแนะนำและเปิดตัวค่ะสมัครสถาบันโหราศาสตร์สากลและยูเรเนียนแห่งประเทศไทยค่ะโดยคุณภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญผู้อำนวยการสถาบันค่ะ
กราบเรียนท่านประธานคณาจารย์และก็วิทยากรผู้ทรงเกียรตินะคะรวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะดิฉันภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญค่ะได้รับเกียรติให้เป็นผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์สากลและยูเรเนียนแห่งประเทศไทยนะคะซึ่งทางสถาบันได้มีการลงนามจัดตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อวันอังคารที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะโดยมีอาจารย์วรเชษฐ์ ตียเกษมซึ่งท่านเป็นศิษย์เอกของโหรจรัญ พิกุล ทำหน้าที่ในการเป็นประธานที่ปรึกษาของสมาของสถาบันโหราศาสตร์สากลและยูเรเนียนแห่งประเทศไทยค่ะ และดรจรัสโรจน์ บถดำรินะคะซึ่งท่านเป็นทายาทของโหรจรัญ พิกุลเป็นประธานที่ปรึกษาของสถาบันโหราศาสตร์ยูเรเนียนแห่งประเทศไทยค่ะ วัตถุประสงค์ของการจัดตั้งสถาบันนะคะเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ที่ท่านอาจารย์จรัญ พิกุลได้ศึกษาและก็ค้นคว้าตลอดจนพิสูจน์เพื่อนำทฤษฎีที่สามารถใช้ได้จริงนะคะในการพยากรณ์มาเผยแพร่ซึ่งท่านอาจารย์จรัญ พิกุลท่านได้ศึกษาโหราศาสตร์ทั้งโหราศาสตร์ภาคคำนวณก็คือเรื่องของคัมภีร์สุริยญาติและมานัส นอกจากนี้ท่านยังศึกษาโหราศาสตร์สากล ที่ประเทศอังกฤษนะคะและท่านได้รับใบประกาศนียบัตรของ เอ เอฟ บี เอ ของสมาพันธ์โหรของอังกฤษนอกจากนี้ท่านยังศึกษาโหราศาสตร์ยูเรเนียนตามแนวทางของท่านอัลเฟรดวิเตอร์ค่ะ ก่อนที่ท่านจะมีการศึกษาโหราศาสตร์อย่างจริงจังท่านได้ศึกษาศาสตร์พยากรณ์มากมายซึ่งดิฉันได้มีโอกาสเห็นตำราและผลงานของโหรจรัญ พิกุลนะคะที่บ้านดรจรัสโรจน์แล้วก็ ในตำราที่ท่านอาจารย์วรเชษฐ์มีนะคะ ดังนั้นเจตนารมณ์ของสถาบันเพื่อมุ่งประโยชน์ในการเผยแพร่ความรู้ตามแนวทางของโหรจรัญ พิกุลสู่สาธารณชนแล้วก็เพื่อรักษาวิชาโหราศาสตร์ให้สืบทอดไปจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ สำหรับเจตนารมณ์ในการจัดตั้งสถาบันนะคะก็คือเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้โหราศาสตร์ตามของโหรจรัญ พิกุลค่ะ อีกทั้งผลักดันโหราศาสตร์เข้าสู่ระบบการศึกษาซึ่งณขณะนี้ ดิฉันได้มีโอกาสไปสอนที่ศูนย์การศึกษาทั่วไปแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะได้นำความรู้โหราศาสตร์สากลสู่ยูเรเนียนตามแนวทางของโหรจรัญ พิกุลไปเผยแพร่ให้กับนิสิตของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ นอกจากนี้ทางสถาบันก็จะนำความรู้ข่าวสารซึ่งเป็นข่าวสารที่มีความสำคัญต่อความเป็นไปในเรื่องของโหราศาสตร์จากบทความต่างประเทศรวมถึงความรู้ต่างๆที่เป็นความรู้โหราศาสตร์นะคะไม่ว่าจะออกมาในเรื่องของบทความหรือการเชิญนักโหราศาสตร์ต่างประเทศมาแลกเปลี่ยนความรู้กับนักโหราศาสตร์ไทยค่ะ กิจกรรมของสถาบันที่ในเบื้องต้นที่เรามุ่งเน้นนะคะในการเผยแพร่ความรู้ก็คือต้องการจะเผยแพร่ความรู้แล้วก็บทความข่าวสารเรื่องของโหราศาสตร์ค่ะ จะดำเนินการเปิดอบรมแล้วก็เปิดสอนโหราศาสตร์นะคะตามแนวทางของโหรจรัญ พิกุลค่ะ นอกจากนี้ ท่านอาจารย์จรัญ พิกุลท่านเป็นนักคิดนักค้นคว้าและศึกษาตำราโหราศาสตร์นะคะไม่ใช่เพียงศึกษาเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้นท่านยังนำความรู้จากทฤษฎีต่างๆในสิ่งที่ท่านศึกษานำมาพิสูจน์กับดวงชะตาบุคคลตลอดจนการพยากรณ์ดวงชะตาไม่ว่าจะเป็นดวงชะตาของบ้านเมืองเมื่อทฤษฎีไหนที่สามารถนำมาใช้ได้จริงท่านก็จะมีการจดบันทึกแล้วก็เผยแพร่สู่ ลูกศิษย์ของท่านดังนั้นในส่วนของสถาบันก็จะมีการเผยแพร่ความรู้ในลักษณะทฤษฎีและก็หลักการทางโหราศาสตร์และยังจะนำความรู้เหล่านั้นให้ผู้ที่ได้มาศึกษากับสถาบันนำความรู้ไปใช้จริงโดยที่จะมีการ ออกอีเวนต์รวมถึงการจัดบรรยายและเวิร์กช็อปในรูปแบบต่างๆค่ะ สำหรับสถาบันก็ได้มีการเปิด Facebook นะคะแล้วก็มีอีเมลเพื่อให้ทุกท่านที่สนใจแลกเปลี่ยนความรู้ทางด้านโหราศาสตร์เข้ามาพูดคุยกันเนื่องจากในระยะนี้เป็นระยะที่ผ่านมายังไม่ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการจึงมีการแนะนำแล้วก็เผยแพร่ความบทความหรือการแนะนำตัวสถาบันเป็นเพียงคร่าวๆเท่านั้นนะคะ แต่สำหรับวันนี้เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการทาง Facebook ของสถาบันก็จะมีการเผยแพร่ความรู้โหราศาสตร์ในเรื่องของบทความ และก็ผลงานของท่านอาจารย์จรัญ พิกุลรวมถึงบทความที่มีประโยชน์ทางสถาบันมีความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจว่าจะพยายามนะคะที่จะแปลบทความจากต่างประเทศรวมถึงบทความที่น่าสนใจของท่านอาจารย์จรัญ พิกุลเป็นภาษาอังกฤษนะคะซึ่งตอนนี้ทางเราได้ หัวหน้าทีมงานซึ่งเป็นหลานของท่านอาจารย์จรัญ พิกุลนะคะเป็นบุตรสาวของดรจรัสโรจน์ บถดำริซึ่งตอนนี้ก็คือ เรียนปริญญาเอกอยู่ต่างประเทศก็ได้ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานที่ปรึกษาของทีมงานภาคภาษาอังกฤษค่ะ
ค่ะก็ดิฉันในนามผู้อำนวยการสถาบันนะคะขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่กรุณาให้เกียรติมาร่วมงานเสวนาในครั้งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ